สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่วรรณคดีและวรรณกรรมบทที่สาม รักแท้ของแม่นะคะ ในเรื่องรำลึกพระคุณแม่นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงอีกสักหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆสังเกตนิทาน เรื่องดาวลูกไก่ในเรื่องรำลึกพระคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์นิทานนะคะ แล้วก็นำข้อคิดที่ได้จากสิ่งที่เราอ่านเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆอ่านอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ รำลึกพระคุณแม่ในสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคม โรงเรียนของทอฝัน เตรียมจัดงานวันแม่ คุณครูพอใจบอกให้นักเรียนช่วยกันคิดเตรียมการแสดงเพื่อรำลึกพระคุณแม่ เด็กๆต่างคิดว่าจะแสดงอะไรดี ทอฝันนึกถึงนิทานเรื่องหนึ่งที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักของแม่กับลูก เธอจึงเสนอว่าน่าจะแสดงการเล่านิทานประกอบท่าทางเรื่องดาวลูกไก่ ที่เธอฟังมาจากคุณแม่ แต่เพื่อนๆยังไม่รู้ว่านิทานเรื่องดาวลูกไก่มีเนื้อหาอย่างไร ทอฝันจึงเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังว่าดาวลูกไก่ ที่ชายป่าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากเชิงเขานัก ตากับยายปลูกกระท่อมอาศัยอยู่กันตามลำพัง ทั้งสองมีอาชีพเก็บผักและของป่าไปขายพอเลี้ยงชีพได้ ตากับยายเลี้ยงไก่ไว้ตัวหนึ่ง ต่อมาแม่ไก่ออกไข่และฟักเป็นลูกไก่น่ารักน่ารักถึงเจ็ดตัวทุกเช้าแม่ไก่จะร้องกุ๊กกุ๊กเรียกลูกออกไปหากิน สอนให้คุ้ยเขี่ยอาหารและแมลงเล็กๆตามพื้นดิน บางวันยายก็จะโปรยข้าวสุกที่เหลือจากก้นหม้อให้กินด้วย แม่ไก่กับลูกๆทั้งเจ็ดมีความสุขมาก และรู้สึกสำนึกในบุญคุณของตากับยายที่มีเมตตาเลี้ยงดูพวกตน ส่วนตากับยาย ก็เฝ้าดูแม่ไก่และลูกเจี๊ยบน้อยที่คลอเคลียตามแม่ไม่ยอมห่างด้วยความเอ็นดู วันหนึ่ง ขณะที่แม่ไก่พาลูกๆ คุ้ยเขี่ยหากินที่ลานดินหน้ากระท่อม แม่ไก่รู้สึกมีเงาดำทะมึนแผ่กว้างอยู่บนท้องฟ้า แม่ไก่ตกใจ รีบส่งเสียงร้องลูกๆมาใกล้ๆ แต่ลูกๆก็ไม่ได้ยิน แม่ไก่แหงนหน้าขึ้นมองเห็นเหยี่ยวตัวใหญ่กำลังถลาร่อนลงมาจะโฉบลูกเจี๊ยบตัวน้อย โอ้ แย่แล้ว กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ลูกรักวิ่งมาเร็ว ลูกๆวิ่งเร็วๆ แม่ไก่ผวาไปหาลูกไก่ แล้วกางปีกป้องกันลูกรัก เรียกลูกมาซุกใต้ปีกของตนเอง ตากับยายได้ยินเสียงลูกไก่ร้องจึงรีบวิ่งออกมาช่วยไล่เหยี่ยวไป แม่ไก่และลูกๆจึงปลอดภัยและยิ่งรักตากับยายมากขึ้น เย็นวันหนึ่งมีพระธุดงค์มาปักกลดอยู่เชิงเขา ตากับยาย จึงเข้าไปนมัสการ และตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอาหาร ไปถวาย แต่เมื่อค้นดูเสบียงอาหารในครัวก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ตากับยายเกรงว่าพระจะไม่มีอาหารฉัน เพราะในละแวกนี้มีบ้านของตนเพียงหลังเดียว จึงปรึกษากันว่าอาจจะต้องฆ่าแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระ ตา และยายรู้สึกเศร้าใจมาก ด้วยความรักความสงสารแม่ไก่กับลูกเจี๊ยบที่ต้องกลายเป็น ลูกกำพร้า บังเอิญแม่ไก่แอบได้ยินตากับยายปรึกษากัน จึงตัดสินใจสละชีวิตเพื่อทดแทนบุญคุณ จำไว้นะลูกๆ ต้องรักกันสามัคคีกัน อย่าทำให้ตากับยายร้อนใจ แม่ไก่บอกลูกๆ ฮือฮือ หนูจะอยู่กับแม่ หนูคิดถึงแม่ แม่อย่าทิ้งลูกๆไปนะจ๊ะ ลูกเจี๊ยบร้อง ลูกเจี๊ยบร้องไห้รำพันอย่างน่าสงสาร ทุกตัวต่างกอดซุกอยู่กับอกแม่เป็นครั้งสุดท้าย เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อตากับยายก่อไฟเตรียมประกอบอาหาร ทันใดนั้นตากับยายก็ต้องตกตะลึง จนร้องไม่ออก เมื่อเห็นลูกไก่ทั้งเจ็ดตัว วิ่งตามกันกระโดดเข้ากองไฟด้วยความรัก แม่ไก่ เทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์ความดี ต่างก็ซาบซึ้งในความกตัญญูของแม่ไก่และลูกไก่ จึงรับเอาลูกไก่ทั้งเจ็ดไปอยู่บนฟากฟ้า เป็นดาวที่มีแสงระยิบระยับเป็นประกาย เพื่อนๆทุกคน ฟังทอฝัน เล่านิทานแล้วชอบมาก เพราะมีเนื้อหาแสดงถึงความรักของแม่กับลูก จึงสนับสนุนให้เล่านิทานประกอบท่าทางตามที่ทอฝันเสนอ เราน่าจะจบการแสดงของเราด้วยเพลงใครหนอนะ จะได้ทำให้การแสดงน่าสนใจมากขึ้น พาทีแสดงความคิดเห็น เพื่อนๆเห็นด้วย เพราะเคยร้องเพลงนี้ตอนเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เมื่อตกลงกันแล้ว เด็กๆต่างช่วยกันคิดว่า ใครจะทำหน้าที่อะไรในการแสดงครั้งนี้ คุณครูพอใจยิ้มอย่างชื่นชมยินดี เมื่อเห็นว่าเด็กๆทุกคนรู้จักคิด รู้จักวางแผน และรู้จักทำงานร่วมกันอย่างสามัคคี เด็กๆตื่นเต้นอยากให้ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมเร็วๆ คุณครูพอใจนึกถึงภาพเด็กๆกำลังเล่านิทานประกอบท่าทาง และร้องเพลงใครหนออยู่บนเวที ทำให้คุณครูยิ้มอย่างมีความสุข อ่ะ เนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือที่โรงเรียนเนี่ย จะมีงานนะคะ งานวันแม่นะคะ เด็กๆก็น่าจะเคยผ่านมานะ เพราะว่าโรงเรียนเราก็จัดอยู่เป็นประจำทุกปีเนาะ แต่ว่าปีนี้เรา เอ่อ ไม่ได้มาทำกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจากมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค เอ่อ โควิด สิบเก้า นะคะ ฉะนั้นเนี่ย เด็กๆก็จะได้ร่วมทำกิจกรรมแบบออนไลน์นะคะ โดยการประกวดคัดลายมือ ร้องเพลง หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่เราได้ทำไป ทีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องดาวลูกไก่นะคะให้เราได้ศึกษากันนะคะเรื่องดาวลูกไก่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวความรักระหว่าง แม่ไก่ลูกไก่ที่มีต่อตากับยายแล้วก็ความรักของลูกๆที่มีต่อแม่ไก่นั่นเองนะคะที่เขามีความกตัญญูนะคะ ค่ะจากที่เด็กๆนะคะได้อ่านเรื่องรำลึกพระคุณแม่เพื่อเป็นการทบทวนนะคะไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะคุณครูให้เด็กๆสังเกตที่ นิทานเรื่องดาวลูกไก่นะคะที่อยู่ในเรื่องเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาสรุปใจความสำคัญจากเรื่องดาวลูกไก่กันนะคะ สิ่งแรกที่คุณครูอยากจะให้เด็กๆทราบนั่นก็คือเรื่องของตัวละครนะคะตัวละครในเรื่องของดาวลูกไก่มีใครบ้างคะ มีคุณตาคุณยายมีแม่ไก่มีลูกไก่แล้วก็มีพระที่ธุดงค์มานั่นเองนะคะ ต่อไป สถานที่สถานที่ที่เกิดนะคะในเรื่องนั่นก็คือที่กระท่อมของตากับยายที่อยู่เชิงเขานั่นเองนะคะ หัวข้อที่สามที่เราจะสรุปใจความสำคัญก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นในนิทานเรื่องดาวลูกไก่ เกิดอะไรขึ้นคะ มี พระธุดงค์มาปรากฏอยู่ที่เชิงเขานะคะทีนี้ตากับยายเนี่ยเขาก็จะหาอาหารเพื่อที่จะไปถวายให้พระฉันแต่เมื่อมาดูที่กระท่อมของตัวเองเนี่ยก็ไม่พบว่ามีอาหารอะไรเลยนะคะทีนี้เนี่ย แม่ไก่นะคะด้วยความสำนึกในบุญคุณของตากับยายนะคะที่เลี้ยงตนที่ดูแลตนมาก็เลยสละชีวิตตัวเองเพื่อที่จะเป็นอาหารให้กับพระนะคะแต่ ลูกๆของแม่ไก่นะคะด้วยความรักแม่ไก่ก็เลย วิ่งเข้ากองไฟ ตามแม่ไก่ไปนะคะ หัวข้อที่สี่ผลของเหตุการณ์นะคะผลของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดาวลูกไก่ผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่ลูกไก่เนี่ย วิ่งเข้าไปในกองไฟตามแม่ไก่แล้วนะคะผลที่เกิดขึ้นก็คือเทวดานางฟ้าที่เขาเห็นเนี่ย เขาก็รู้สึกสงสารลูกไก่นะคะก็เลยรับเอาลูกไก่เนี่ยไป เป็นดวงดาวบนท้องฟ้าที่มีแสงระยิบระยับนั่นเองนะคะสรุปแล้วเนี่ย ใจความสำคัญของเรื่องดาวลูกไก่เนี่ยเขาอยากให้เด็กๆนะคะ รับรู้ถึง ความเสียสละของแม่ไก่นะคะแล้วก็ความกตัญญูรู้คุณนะคะที่ เกิดขึ้นในเรื่องนะคะ ทีนี้ในเรื่องดาวลูกไก่เนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง และพฤติกรรมที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะ แม่ไก่กับลูกไก่จากเรื่องดาวลูกไก่เนี่ยมีอยู่ สองอย่างที่คุณครูอยากให้เด็กๆรู้จักนั่นก็คือสิ่งที่ควรกับสิ่งที่ไม่ควรนะคะ สิ่งที่เราควรเอามาเป็นแบบอย่างนะคะ นั่นก็คือเรื่องของความเสียสละแล้วก็ความกตัญญูนะคะ แม่ไก่เนี่ยเขากตัญญูต่อตาต่อยายนะคะ แล้วก็ มีความเสียสละนะคะ คือเสียสละตัวเองที่จะเป็นอาหารให้กับพระนะคะ ส่วนลูกไก่ก็มีความกตัญญูมีความรักต่อแม่ไก่นะคะ อันนี้เรื่องของความเสียสละแล้วก็ความกตัญญู คุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ย นำมาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตประจำวัน แต่สิ่งที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างเลยในเรื่องนี้ก็คือ การทุ่มเทเพื่อคนอื่น จนทำให้ตนเองนั้นจะต้องเดือดร้อนนะคะ อย่างแม่ไก่เนี่ยเสียสละชีวิตตัวเองเลยนะคะ นั่นก็คือทุ่มเทจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนถึงแก่ชีวิต มิหนำซ้ำเนี่ยลูกๆของตัวเองทั้งเจ็ดเนี่ยก็ต้องเดือดร้อนตามไปด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ย เด็กๆมีความเสียสละเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเด็กๆเสียสละจนเกินไป หรือว่าทุ่มเทจนเกินไปจนทำให้ตนเองเดือดร้อนนั้นก็ไม่ควรทำนะคะ ฉะนั้นบางอย่าง ที่เราศึกษามาหรือเรื่องอื่นๆที่เด็กๆอ่านหรือดูในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีอยู่สองแง่ก็คือแง่ที่ควรปฏิบัติตามกับแง่ที่ไม่ควรปฏิบัติตาม เด็กๆฟังคุณครู อธิบาย เรื่องนี้แล้วนะคะ เด็กๆเวลาดูอะไรหรืออ่านอะไรก็ควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆว่าพฤติกรรมไหนควรนำมาเป็นแบบอย่าง และพฤติกรรมไหนที่ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะ หากเด็กๆยัง คิดไม่ออกหรือว่ายังไม่ถี่ถ้วน เด็กๆสอบถามผู้ปกครองที่อยู่กับนักเรียนนะคะ ก็ได้นะคะ เพื่อ เด็กๆจะได้ไม่ทำอะไรโดยพละการ แล้วก็จะไม่เดือดร้อนตนเองในอนาคตนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูชมพู่ ก็มีเรื่องที่จะมา ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ